สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม F P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม King of Fighters All Star นะครับ อ่า เดี๋ยวเข้าเกมแป๊บนึง อ่าฮะสำหรับ King of Fighter นะครับ ก็มีการแจกตั๋วนะ เนี่ย ตั๋วรางวัลสิบเอ่อฮีโร่สิบตัวนะ เนี่ยสองปีครบสองปีครับ login อ่าฮะ อืม ก็เก็บมาให้เรื่อยๆนะ อีกเจ็ดวันนะ อ่าฮะ ก็จะ login อีกอันหนึ่ง อืม แต่นี่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ ประเด็นสำคัญของผมก็คือว่าประเด็นของมันของผมเลยอ่ะ อืม นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ผมก็รีวิวไปนะ โอ้ย เห็นเธอทีไรนี่ ฉันใจสลายทุกที อ่า ก็ได้ข่าวว่าจะมีการเข้ามาของกินทามะนะครับ King of Fighter วี เอส ไม่ใช่ วี เอส X กินทามะ เออ อ่าปะทะกินทามะ ที่ผมดูเนื้อหานะ คร่าวๆอ่ะ คือประมาณว่าวันที่ยี่สิบสามเดือนเจ็ดนะ ยี่สิบสามเดือนเจ็ดก็เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาจุดสี่สองนะ อ่า ที่ผมดูเช็คเนื้อหาเช็คข้อมูลมานะ อ่า ประมาณนี้ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะ อือฮึ แล้วก็ ผมก็มีคลิปนะ ที่เขาปล่อยมา ก็น่าเล่นนะ อืม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูคลิปนะ ไป อ่ะฮะ เพื่อนๆก็ดูคลิปเลยนะ อืม แต่ผมเสียดายอย่างเดียวอ่ะ ผมมีรูปีอยู่แค่สี่พันอ่ะ <laughs> ผมเอาไปผ่านสุ่มการ์ดมาแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวก่อนจะถึงวันที่ยี่สิบสามเดือนเจ็ดผมพยายามไปหานะ หาเรื่อยๆ อย่างน้อยๆสักสี่พันห้าหรือไม่ก็ห้าพันก็ยังดีนะ แล้วก็อีกอย่างคือผมมีนะ สำหรับใครที่ว่ายังไม่ได้เช็คเพื่อนนะ อือฮึ เข้ามาเป็นเพื่อนกับผมได้นะ ใน Facebook ที่ผมแชร์ไปอ่ะ ผมก็ยังขาดอีกสี่คนนะ ครบร้อยแต่ครบสองร้อยรูปีอ่ะ ถ้าใครยังขาดมาหาผมได้นะ หรือถ้าผมทักไปก็ได้นะ ขาดอยู่คนขอเป็นเพื่อนหน่อย เออ <laughs> ขอเป็นเพื่อนเพิ่มรูปีหน่อย อือฮึ ก็ว่ากันไป โอเค แล้วก็อย่างหนึ่งก็ การสุ่มใช่ไหม ผมแนะนำให้ save save ไปก่อนนะช่วงนี้ อย่าเพิ่งพลั้งมือ อ่า เพราะว่า <coughs> เราจะสุ่มกินทามะเลยไง สุ่มคุณสุ่ม ที่มีรายการมาคือมีกินทาโร่พวกนี้ใช่ไหมคุณกินอ่ะ แล้วก็โกทาโร่ แล้วก็คายะอาหมวยอ่ะ แล้วก็คามุ อือฮึชินปาจิก็มานะ อ่า ยั้งยั้งไว้หน่อยกัน โอเค อือฮึ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะ อ่าฮะ นี่ก็เพื่อนๆดูแลสุขภาพนะ อ่าดูสุขภาพหน่อยแล้วก็จะได้เจอ คุณกินนะ อืม คินโตกิ แล้วก็ได้เจอกับตัวละครใหม่ๆของกินทามะนะ อืมวันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก เอาไว้ยังไงค่อยมารีวิวตัวเต็มของเขาอีกทีนะ ในไม่นานเกินรอ เชื่อผมดิเขาต้องมา ไม่มาผมนั่งร้องแน่ <laughs> ว่างั้นเลย โอเค อือฮึ สำหรับวันนี้ F P S จะนั่งเล่นขอจากลาไปก่อนครับ บาย